เลขออกอะไรลูกสามอะไรสามหนึ่ง ครับ ปึ๊บ สามอะไรนะ
เดี๋ยวพามาดินี่
อยากพามาเลย น้อง น้องชื่ออะไรนี่ครับเนี่ย
ชื่อน้องไตตันครับ
ฮะ
ไตตันเอ็ดครับ
น้องไตตันเอ๊ะคุณคุณได้หนิ นั่น เออ เอาแล้วเอาแล้วงานเนี่ย มารอดูกันนะครับเด้อว่าน้องไททันจะจับได้เลขอะไรงวดที่แล้วให้เก้า เก้าศูนย์เก้าเลยบ่
ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้าบ่
จ้า
เอ๊ะเราได้ถ่ายลงมึงไหมฮะ ไม่ได้ถ่ายใช่ไหมไม่ไม่มีรูปเลยบ่ ไม่มีรูปถ่าย เอ้าเดี๋ยวเรามาดูรูปก่อนที่น้องจะไปจับให้งวดโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับเด้อ น้องไททัน เลขออกอะไรลูก บอกลุงได้เลขออกอะไร เลขออกอะไรลูก นะ เลขเลขออกอะไรลูก ถามที่เลขออกอะไร เลขออกอะไรลูกสามอะไร สามหนึ่ง ได้ยิน อะไรนะลูก เลขออกอะไรนะลูก สามหนึ่งเมื่อกี้เนาะ ใช่ไหมลูกออกไหมสามหนึ่งออกไหม เอา เอาเร็ว เอาเร็ว ชัดๆนี่ลูกบอกลุงชัดๆอีกทีดิ นี่ออกเลยลูก ออกแล้วลูก อุ้ยชัดๆเลยครับพี่นี่ครับสามหนึ่งอืม เอาแล้วเอาแล้ว
สามคนก็หัวด้วย
เลขไหนนะ
เลขอะไรนะพี่ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ เลขอะไรนะ บอกใหม่ได้ไหมครับ เขิน
สามหนึ่งเนาะ โอ้โห
น้องบอกเลขอะไรนะเมื่อกี้สามหนึ่ง
สามหนึ่งเลยครับ เอาละวิ่งละวิ่งละ วิ่งก่อนละ นี่สองเท้าด้วย โอ้ตุ๊กตานี่ขอได้ไหมน้องเหรอ
ตุ๊กตาแล้ว
อืม
อากาศดีลูก
โอเค
จะบังบ่ได้มาก
อืม
จะว่ามันมีคนมาคนอยากมา
ยังมาเองเลยบ่
ก็ที่ว่าจับใจศูนย์เก่าๆนั่นเพิ่นก็อยากมา <laughs> ก็เลยมาจับก็ได้ แต่บางวันนี้เพิ่นก็อยากมาอีกก็เลยพามาตั้งแต่เช้า
อืม เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สามก็บอกอยู่บ้าน
อยู่บ้านก็ถือจ้ะ ส่วนมากจะบอกถือเป็นเด็กห้าน้อยหลาย
อืม
ซึ่งเลขเล่าว่าหันสามเจ็ดก็บอก
ไปจ้องหน้าปู่ไว้
อืม
ไปหันไปจ้องหน้าย่า
ไหนเมื่อกี้หยิบใบใบไม้กินนี่ไปดูดิใบไม้
กราบหรือยังลูกกราบหรือยังกราบย่าหรือยังลูกกราบย่านั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆนะ
น้องอยาก
อืม
มาหาปู่กับย่ากับอาจารย์นอตตี้
เอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วหนึ่งท่าน
ใครถามหวยงวดนี้บอกไปเอากับอาจารย์นอตตี้เลยเขาบอก
นะอยู่ วิ่งดิ่ง เนี่ย
องค์พญานาค
ไหนดูใบไม้กินนี่ดูลูก ใบไม้ข้างหลังนะดูดู จุดทูบไหมจุดทูบไป จุดทูบไปดูไป
จับตรงไหน
ถ้าจับไปสามหนึ่งก็เป็นเรื่องไงเนี่ย
หนูจะขอตรงไหนจับตรงไหน
ปิดวาจาอยู่เห็นคน
นั่น หนูจับตรงไหนขอปู่จับตรงไหน
มาจับตรงนี้เอาแล้วมาจับตรงนี้ด้วย
นั่งจิตอธิษฐานให้ดีก่อนนะ โอเคไหม ไออมมาไม่ยอมเรียกเอามานี่ ตั้งใจดีขอหวยดีๆอย่าเพิ่งจับนะ เอาสามตัวตรงๆ เอาได้หลานบอก
ขอขอย่าก่อน นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งแบบนี้นั่งสวยๆนั่งแบบนี้
โอ้โหจุดธูปเองด้วยเอา
เดี๋ยวก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวที่ส่งขึ้นมาพญานาค
โอ้วันนี้หนูมา
ดีด้วย
แต่ท่านจะมาจับปิงปอง เออ ให้ปู่ให้ย่า
ดี
ให้หนูถูกนะสามตัวตรงๆนะ ขอย่าหน่อยนะ สาธุก่อน
สาธุเอาละ
หนูเอาไปปากเองเลย
ดีๆนะ
เอา
ขอยกมือยกมือแล้วก็ขอด้วยขอหลับตาขอดีๆทำดี
เร็วเร็ว เอาจับทีนี้
เอาเลยลูกจับเลยจับเลยลูกจับเลย ไม่ว่าจับเลยลูกจับเลยครับเอาเลยตามสบายตามสบาย
ๆนะ
ตามถนัดเลยลูก
ให้พี่เขา
จับ
ให้เขาจะดูด้วยนะ
เอา
สาธุ
ลูกแรก
จับเลยจับมาให้แม่ สาธุ
ใช้ตีนที่ลูก
จับแล้วจับแล้ว ปึ๊บ หนึ่ง เอาแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองอืมหนึ่งสองหนึ่งสองดูหนึ่งลูก
ไปอันนึง อ้าวทำไม
สามนั่นไงนั่นไงนั่นไง
บอกเมื่อกี้เลย
นั่นไง
โอเคสาธุด้วยสาธุด้วยยกขึ้น
หนึ่งสองสามโอ้ยออกไหมลูกออกไหม
สาธุก่อน สาธ
สาธุก่อนลูกสาธุ
ุ
นั่งดีๆสิลูก
ก่อน
นะอ่ะโอเค
ออกไหมลูก
ออกไหมครับ บอกพี่เขาก่อนบอกพี่ก่อนออกไหม
ออกไหมถูกจริงไหม
ถูกไหมลูก
ไหนเอ้าโอ
จะมีคนเกิน้มีคนเกิน
ยตรงๆเลยครับเมื่อสักครู่นี่เอ้า
เกิน
มาแล้ว
คนเกินมาก
อ่ะเดี๋ยวเราจะเลือก
ผมยากกัน
นี่เลยครับนี่จับได้
หนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสามนะครับแล้วก็เลขที่บอกก็คือ
เออเอาเอาเดี๋ยวโทรกลับเด้อเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึง
หนึ่งสาม
หนึ่งสามนะครับ บอกตรงน้ำตกหน้าปู่นันตาเมื่อสักครู่บอกเราหนึ่งสามนะ
น้องเข้ามาจาก
โอ้โห
มาเพิ่นก็บอก
ล่าสุดนี้บอกถูกทุกงวดเลยบอก
สาม
ฮานอยเนี่ย
ห้าน้อยถูกเลขเล่าห่างกับถูกบอกตัวเดียวสามเจ็ด
เจ้าหวยไทยที่มาจับล่าสุดก็คือได้
ได้ได้ศูนย์เก่าจ้ะทีบางงวดก็บ่ได้มาจับอีกตั้งแต่ออกได้แล้วก็บ่ได้มา
ศูนย์เก้า อืม ตั้งแต่ศูนย์เก้านู่น
จ้ะ
ตัวเลขล่าง
ส่วนมากเลขน้องมาล่าง
มาล่าง มาล่าง แม่
อืมจะมาล่าง ถ้านับ
หายหัวหล่น
หลายงวดแล้ว
ตึงตึงห้าน้อยตึงเลขเล่าน้ำแม่ค่ะ
อืม นับไม่ถ้วนลักษณะเอ้า
จ้ะแต่ว่าก็บ่ค่อยได้
นับไม่ถ้วนนับไม่ถ้วน
ตั้งแต่น้องจะมาเกิดนี่ไม่ได้ฝันอะไร บ่บ่ อ๋อ
นี่แน่นอน
อ๋อน้องชอบเหรอ
อาจารย์นอตตี้ได้อุ้มบนท้ายลูกดิ
อื
เดี๋ยวถ่ายรูปอาจารย์นอตตี้นี่
ม
อืม
น้องไตตัน
มีเป็นอย่างมากเนี่ย
บ้านเรานี่บอกอยู่กาฬสินธุ์นี่บอก
อยู่ละเอียดค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดอืม หนุ่มร้อยเอ็ดหนุ่มร้อยเอ็ด
ที่ดอกแล้ว
เฮ้ยในน้ำเป็นเลขแปด
เห็นแน่
อืม
แกได้บอกว่าบ่จับไผ่
ประจำให้ อยากมาได้จับกันนี่
อยากได้ไปจับเอาอยู่อาจารย์นอตตี้
อยู่วัดอยู่วัด
อยู่วัดอ
อยู่วัดไหืนอยู่
ม
อาจารย์นอตตี้
ถามขึ้น
อืมน้องอยากมา
ต้องพาต้องพาหนูไป
ก็เลยจะได้ผ้ามาครับนี่
ต้องพาหนูมาอืม
ต้องพาหนูมาก็เลย
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้เลข
ก็เลยมามาเอาที่วัด
ให้มาเอาที่วัดอื
สำนักอาจารย์นอตตี้นี่
ม
ว่าหายเลยว่าบอกว่าอย่างไร
อืม
ไปสิบ่ได้มาเลย กินข้าวแล้วเปล่ามาก อย่างมันบ่ทัน
ออกมาจากบ้านสิบโมงนี่
ออกไหมเลขออกไหมลูก
ออกไหมบอกดีดีสิลูกครับ
ออก ออก
ไตตัน
ออกพยักหัวเลย สามหนึ่งหนึ่งสามมาเนี่ยเนาะ
เนี่ยครับกันเอา
เอา
ตัวบ่จะตัวบ่คือบ่คือมันออก
<laughs> เอาเรียนไป
เล่นบอก
ลูก
เหรียญสามเหรียญเนาะ
ทำไมถึงสามเหรียญอีกเนาะงานนี้ทำไมถึงเอาขอแค่สามเหรียญลูก
มาขอเหรียญคุณยายสามเหรียญ
เอาเหรียญอะไร หยิบเอา
อ๋อเอาสามเหรียญจริงๆโอ้
อ่ะ เอาเป็นจริงด้วยไป
น้องจะเอาไปใส่ บริวารของ
โอ้ มีอะไรกันนี้หรือเปล่า ใส่ใส่ในปากด้วย ใส่เข้าได้หมดลูก พญานาคน้อยนี่ใส่แล้ว ยากนาคน้อย อ่ะ
ไม่เอาให้ถือด้วย
<laughs> นะ
เอาไปถือด้วย
ไหนเลขสีอะไรลูก เอาไปใส่ไหนลูก
เอ้ย
พอแล้วใส่แล้ว
ชอบคืนมัน
แล้วตัวไหน
อยู่ในป่าเต็มเลยนะเนี่
อืมเต็มเลยเลยน่ะ
ย
กี่เหรียญนั่น นับได้ไหมนั่น
มีหนวดนะ
มีหนวดด้วย
ตัวนี้ไม่ให้
ตัวนี้เมาเป็นอะไรกับตัวนั้นเนาะไม่ให้ถึงว่า อืม อุ้มไหมใส่ปากบนไหมลุงอุ้มไหมใส่ไหม อ่ะเลขที่น้องพูดครั้งแรกก็สามหนึ่งมาจับลูกปิงปองก็ได้หนึ่งสองสาม หลังจากที่ให้ กับคุณย่านะหลายงวดติดมาแล้ววันนี้จะ ออก ไปทางไหนได้โอ้วันนี้มีออมสินด้วยนี่เนาะ เข้าไปในถ้ำไหมนี่ เอาแล้วชี้ใหญ่เลย ชอบมาไหมลูก น้องไททันชอบมานี่บ่ลูก เออชอบ กล้าเข้าไหมน่ะ เคยเข้าแล้วใช่ไหม เอ้าเคยเข้าแล้วด้วยเอาปะ เคยเข้ามาแล้วด้วย เป็นยังไงเป็นยังไงลูกอู้หวัดดีอู้ทูจ้าเลยอ่ะ อืมเป็นไงล่ะ นั่น ทูจ้าเลยอ่ะ ไอ้ยะเห็นอะไรลูก เห็นอะไร น้องเห็นอะไรลูก เคยเข้ามาแล้ว อืม เอามา เอาเอานะเอานี่เอานะตัวเนี้ยเอานะ เอาก็เอาลูกเอา มาแล้ว อ่ะทำไมลูกดูดิ ฮึ สามสอง อุ้ยห้าสอง ห้าสองห้าสอง แล้วก็ใส่เป็นด้วยแสดงว่าเคยเข้ามาใช่ไหม
ไปไหนอะ
ไหนใส่นี่ลงมา นี่ได้ห้าสองได้ครับเนี่ย มาถึงก็
อันน้อยเอาไหมเนี่ย
จับเลย ไม่เอานะลูกเนาะอันเดียวพอ
เอาอันใหญ่ก็มีอยู่ได้ยังไงเนี่ย
อัน เออเอามาใส่ซะงั้น ไปฮะต่อแล้วเอ้า หึ เฮ้ยเห็นอะไรเนาะวันนี้เนาะ ฮะ เห็นอะไรไหมล่ะ วิ่งหนีเลยใส่เห็นอะไรนะ เปิดรีบเลยครับ เข้ามาทำกีดวิ่งเอ้าไปไหนล่ะ ฮะ เร็วจัง หายไปเลย ฮะเห็นอะไรวิ่ง เห็นอะไร
ตกใจอย่างนั้นน่ะ
ตกใจเลยลูก ฮะ วิ่งหนีออกมาเลย กรีดปั๊บวิ่งหนีออกมาเลย ไม่รู้เห็นว่าตกใจอะไรไม่รู้ อะไรอีก ศูนย์เนาะ จับเล่นๆนะครับจะตรงหรือเปล่าเอ้าขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เนาะ สวัสดีครับ ปึ๊บ สาม เฮ้ย อ่านหนังสือออกแล้วเหรอ อ่านหนังสือได้นี่ ดูบ้าง
ได้แต่เลข
อืมได้เลขสามอีกแล้วเมื่อกี้นี่
ตอนแรกจับได้สี่แล้วก็ศูนย์แล้วก็สาม
นี่สี่ศูนย์สาม
เมื่อกี้กลัวตกใจ
ตกใจอะไรลูก
เมื่อกี้ตกใจหนูก็วิ่งออกมาเลย
โอ้หนูตกใจเลยวิ่งออกมาเลยเห็นอะไรหนูเห็นอะไรลูก เห็นอะไรไม่รู้ตกใจวิ่งออกมาเลย ตกใจปู อ้าวไปจริง ไปแล้ว ไม่กลัวนี่ ไม่กลัวแล้วตกใจอะไรลูกกินนี่
ตกใจอะไร
โอ้เย็นดีเนาะ <laughs> ไปเดินนำหน้าน้องไปไปลุงพาไป
ไม่กลัวหรอก
โอ้ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วเห็นอะไรลูกเมื่อกี้เห็นอะไรตรงนั้น เห็นอะไร
เหรียญอะไรอ่ะ
เห็นบาท
เอายกมาเนี่ย
อืม เนาะ ตามสบายเท่านี้ไม่กลัวแล้วแหละอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ